ชายคนนั้นดึงผ้าปิดตาลงแล้วใช้สองมือเริ่มประกอบปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด เพื่อนทหารต่างหัวเราะเยาะเขา จากนั้นครูฝึกก็เริ่มจับเวลา โจทย์คือการประกอบปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้จะถูกปิดตา แต่เขาก็ยังประกอบปืนเสร็จในเวลาเพียง สิบเก้า วินาที ทุกคนต่างปรบมือให้เขา หัวหน้าทีมสไนเปอร์ประทับใจมาก และคัดเลือกเขาเข้าทีมในทันที เมื่อถึงเวลาแจกจ่ายอาวุธ เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆ ได้รับปืนไรเฟิลซุ่มยิงที่ทันสมัย แต่ส่วนของเขาคือไรเฟิลพังๆ ที่ดูเหมือนของตกยุคไปแล้ว แต่พอเขาร่ำบ่นครูฝึกก็ตะคอกอย่างรุนแรง ขณะเดียวกันเพื่อนร่วมทีมก็ยังคงเยาะเย้ยเขา เรื่องปืนเก่าที่ไม่ต่างจากเศษเหล็กเขาไม่มีทางเลือก จึงตัดสินใจทุ่มเทให้กับการฝึกฝนมากยิ่งขึ้นไปอีก ในการฝึกทดสอบความนิ่ง พลซุ่มยิงทุกคนต้องนอนนิ่งสนิท ขณะที่ครูฝึกยิงปืนเฉียดอยู่ข้างตัวพวกเขา ชายคนนั้นเป็นคนเดียวที่ไม่ไหวติงแม้แต่น้อย จากนั้นก็ถึงเวลาฝึกยิงปืน ครูฝึกใช้แผ่นปิดหน้ากล้องเล็ง ก่อนจะสั่งให้พวกเขายิงแบบสุ่ม และทันใดนั้นข้อบกพร่องของปืนเก่าก็ปรากฏชัด เขาโทษปืนอีกครั้ง แต่ครูฝึกบอกเขาว่าจำไว้ ปืนมันแค่เครื่องมือ คนยิงต่างหากคืออาวุธ แม้จะไม่เห็นด้วย แต่ก็ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะแสดงฝีมือให้ทุกคนเห็น ในการทดสอบการยิงในตอนกลางคืน พลซุ่มยิงแต่ละคนต้องยิงเป้าในความมืดสนิทด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว คนอื่นๆ ยิงเสร็จอย่างรวดเร็วแล้วจากไป ขณะที่เขานอนนิ่งเงียบๆ มุ่งสมาธิไปที่เป้า ครูฝึกถามว่าทำไมยังไม่ยิงอีก เขาตอบอย่างใจเย็นว่า เพราะผมยังไม่เห็นช็อตของผม จากนั้นแม้ไร้แสงนำทาง เขาลั่นไกกระสุนนัดเดียวกระทบเป้าอย่างสมบูรณ์แบบด้วยปืนไรเฟิลเก่าๆกระบอกนั้น หลังจากการฝึกเสร็จสิ้น เขาถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจแรก ศัตรูกำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงงานร้างแห่งหนึ่ง